ข้อ ยี่สิบสอง นะครับ ข้อนี้บอกว่าแรงในข้อใดมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตมากสุดเลย แรงโน้มถ่วง แรงไฟฟ้า แรงนิวเคลียร์ แรงเสียดทาน แรงแม่เหล็ก โอ้ สำคัญเกือบทุกอันเลยนะเนี่ย แต่ที่ถ้าเราจะพิจารณาต่อการดำรงชีวิตเนาะ ข้อตอบก็จะเป็นข้อที่หนึ่งนะครับ คือแรงโน้มถ่วงนะครับ เพราะอะไร เพราะถ้าไม่มีแรงโน้มถ่วงนี่คือเราจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เลยนะครับ เพราะว่าแรงโน้มถ่วงจะเป็นแรงที่คอยดึงวัตถุทุกอย่างเนี่ยให้มันอยู่บนพื้นโลกนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีแรงโน้มถ่วงนี่โอ้ เราจะ ไม่รู้จะดำเนินชีวิตกันยังไงนะครับ เราก็คงลอยอยู่บนท้องฟ้าอะไรแบบเนี้ยนะครับ ดังนั้นแรงโน้มถ่วงจึงสำคัญต่อการดำรงชีวิตมากที่สุดแหละในนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูข้อถัดไปกันนะครับ อ่า ข้อยี่สิบสามนะครับ ข้อนี้บอกว่าข้อใดกล่าวถูกต้องนะครับ ข้อหนึ่งคลื่นกลเป็นคลื่นที่เกิด อ่า ขึ้นได้ตามการสั่นของแหล่งกำเนิด ไม่ต้องอาศัยตัวกลาง ไม่ใช่นะครับ คลื่นกลต้องอาศัยตัวกลางนะ อ่า คลื่นตามขวางเป็นคลื่นที่เกิดจากตัวกลางเคลื่อนที่ขนานกับทิศการเคลื่อนที่ของคลื่น ไม่ใช่นะครับ ตามขวางเนี่ยนะครับ อ่า จะเคลื่อนที่นะครับ ตั้งฉากนะครับ อ่า ตั้งฉากนะครับ กับทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นนะครับ ข้อที่สาม คลื่นกล กลนะครับ คลื่นกล เป็นคลื่นที่ อ่า อาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ อ่า ถูก เป็นได้ทั้งคลื่นตามยาวและคลื่นตามขวาง ใช่นะครับ คำตอบที่ถูกก็คือข้อที่สามนั่นเองนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวไปดูข้อถัดไปนะครับ ข้อนี้ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ อ่า ข้อยี่สิบสี่นะครับ ข้อนี้บอกว่า อ่า ข้อใดสรุปความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานของคลื่นกลและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้ถูกต้องนะครับ อ่า โอเค คลื่นกลกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ได้ถูกต้อง เราก็จะได้สูตรก่อนเนาะ พลังงานก็คือ E เท่ากับ H อ่า V นะครับ อ่า เท่ากับ อ่า H C ส่วนด้วย แลมดา นะครับ อ่า แปลงสูตรนิดนึงนะครับ นี่นะครับ อ่า ก็คือข้อที่หนึ่ง พลังงานของคลื่นกลแปรผันตามความยาวคลื่น ไม่ใช่นะครับ มันแปรผกผันนะ เห็นไหม อ่า ตรงนี้ พลังงานจะแปรผกผันกับความยาวคลื่นนะครับ พลังงานของคลื่นกลแปรผันตามความถี่ ขณะที่พลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแปรผัน เอ่อ ตามความยาวคลื่นไม่ใช่นะครับ แปรผกผันเหมือนกัน ข้อที่สามบอกว่าพลังงานของคลื่นกลแปรผันตามแอมพลิจูดใช่นะครับ ขณะที่พลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแปรผันตามความถี่อ่าถูกต้องนะครับ ข้อนี้ก็เลยเฉลยข้อที่สามนั่นเองนะครับอ่า น่าจะถูกนะครับ ตามสูตรเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูข้อถัดไปกัน อ่าข้อยี่สิบห้านะครับบอกว่า หากวัตถุหยุดการสั่นสะเทือน เราควรจะได้ยินเสียงที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร อ่าเสียงดังมากไม่ใช่ เบาลงไม่ใช่ อันนี้หยุดเลยเนาะ เสียงสูงขึ้นไม่ใช่ เนี่ยข้อที่ถูกคือข้อนี้เลย คือข้อสี่ ถ้าเราหยุดการสั่นสะเทือนก็จะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ เพราะว่าเสียงเกิดขึ้นจากการสั่นนั่นเองนะครับ ถ้าไม่มีการสั่นก็คือไม่มีเสียงเกิดขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวดูข้อถัดไปกันครับผม อ่าข้อยี่สิบหกนะครับบอกว่า คลื่นเสียงที่มีเสียงอ่าที่ทุ้มกว่านะครับและดังกว่า นักเรียนคิดว่าคลื่นเสียงดังกล่าวมีความสัมพันธ์กับความถี่และแอมพลิจูดอย่างไร เสียงทุ้มแปลว่าความถี่ต่ำ นะครับ ถ้าเกิดว่าความถี่สูงเนี่ยเสียงจะแหลมนะครับ แต่ข้อนี้บอกว่าเสียงทุ้มก็แปลว่าความถี่ต่ำนะครับอ่า มีอะไรอีกบอกว่าดังกว่าใช่ไหมดังกว่าเนี่ยแสดงให้เห็นถึงว่าแอมพลิจูดมันสูง นะครับ ก็เลยตอบข้อที่สองนะครับ เพราะว่าเสียงดังอ่ะถ้ามันจะเป็นเสียงดังเนี่ยคือมันเกิดจาก การที่ช่องความกว้างของการสั่นสะเทือนเนี่ยนะครับ หรือว่าแอมพลิจูดนั้นน่ะมันจะสูงนะครับ ส่วนเสียงทุ้มเนี่ยมันเกิดจากความถี่ของเสียงมันต่ำนะครับ ก็เลยตอบข้อที่สองนะครับ ข้อยี่สิบหกนะ อ่าเดี๋ยวไปดูข้อถัดไปกันอ่าข้อยี่สิบเจ็ดนะครับ ข้อเจ็ดบอกว่า ข้อใดกล่าวถึงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้ถูกต้องนะครับ อ่าข้อที่หนึ่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่อ่าอ่านมาก็ถูกเลยนะครับ เพราะว่าข้อนี้อ่าตัวอย่างเช่นแสงเนี่ยนะครับมันไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่นะครับ เช่นเคลื่อนที่จากดวงอาทิตย์มาสู่โลกเนี่ยเห็นไหมไม่ต้องมีตัวกลางเลยนะครับ ก็เลยตอบข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อนี้ถูกแล้วนะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ข้อที่ยี่สิบแปดนะครับ บอกว่า ทุกข้อเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ายกเว้นข้อใด อ่าโอเคคลื่นวิทยุใช่คลื่นโทรทัศน์ใช่แม่เหล็กไฟฟ้าแสงอาทิตย์ใช่คลื่นเสียงไม่ใช่นะครับ เพราะว่าคลื่นเสียงต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่นะครับอ่าถ้าเราไปพูดกันบนอวกาศเนี่ยไม่ได้ยินนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวกลางนะครับอ่าคลื่นเอ็กซเรย์ใช่นะครับอ่าข้อที่ไม่ใช่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือคลื่นเสียงนั่นเองนะครับข้อยี่สิบแปดนะ อ่าเดี๋ยวไปดูข้อถัดไปครับ อ่า ข้อ ยี่สิบเก้า นะครับ ข้อ ยี่สิบเก้า บอกว่าปฏิกิริยาใดต่อไปนี้เกิดขึ้นบนดวงอาทิตย์มากที่สุดเลย ปฏิกิริยานิวเคลียร์ลูก อ่า ลูกโซ่นิวเคลียร์ ครูมักจะหลงนะ ครูเรียกว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์ลูกโซ่เนาะ อันนี้บอกว่าลูกโซ่นิวเคลียร์ ไม่ใช่นะครับ ไม่มีเนาะ ปฏิกิริยาการเติม ปฏิกิริยาสะเทิน ปฏิกิริยาสันดาป ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันเนี่ย อันเนี้ยเกิดขึ้นบนดวงอาทิตย์นะครับ เพราะว่าบนดวงอาทิตย์เนี่ย องค์ประกอบส่วนใหญ่เนี่ยมันจะประกอบด้วยแก๊สไฮโดรเจนนะครับ เสร็จปุ๊บบนดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะมีอุณหภูมิแล้วก็แรงดันเนี่ยที่สูงมาก ทำให้ไอ้เจ้าแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยรวมตัวกันนะครับ จนเป็นแก๊สฮีเลียม แล้วก็ปล่อยพลังงานออกมา ไอเรา เรา เราจะเรียกปฏิกิริยาการรวมตัวกันระหว่างไฮโดรเจนกับไฮโดรเจนกลายเป็นฮีเลียมเนี่ยว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันนั่นเอง ที่ให้พลังงานกับดวงอาทิตย์ นะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยเฉลยข้อที่ห้านั่นเองนะครับ อ่า ไปดูข้อถัดไปกันนะครับ อ่า ข้อที่สามสิบนะครับ บอกว่า ข้อใดไม่ถูกต้องหากกำหนดให้ไอโอดีนนะครับ หนึ่งสามหนึ่ง ปริมาณหนึ่งกรัม มีครึ่งชีวิต แปดจุดหนึ่ง วัน อ่า คำว่าครึ่งชีวิต แปดจุดหนึ่ง วันเนี่ย หมายถึงอะไร หมายถึงว่า อ่า ไอโอดีนนะครับ อ่า หนึ่งสามหนึ่ง นะครับ หนึ่งสามหนึ่ง เนี่ย ถ้ามีอยู่หนึ่งกรัม หนึ่งกรัมนะครับ อ่า เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย แปดจุดหนึ่ง วันนะครับ อ่า แปดจุดหนึ่ง วันเนี่ย ก็จะเหลือ ศูนย์จุดห้า กรัม นะครับ ถ้าผ่านไปอีกปุ๊บ แปดจุดหนึ่ง วันนะครับ ก็จะเหลืออยู่ อ่า ศูนย์จุดสองห้า กรัมนะครับ อ่า ถ้าผ่านไปอีก แปดจุดหนึ่ง วันนะครับ ก็จะเหลืออยู่ อ่า ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า กรัมนะครับ ก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ตามนี้ ทีนี้มาพิจารณาดูโจทย์บอกว่า อ่า ถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องเนาะ เมื่อเวลาผ่านไป แปดจุดหนึ่ง วัน ปริมาณไอโอดีนจะเหลือ ศูนย์จุดห้า กรัม อ่า ถูกไหม ผ่านมา แปดจุดหนึ่ง วัน เหลือ ศูนย์จุดห้า กรัม อ่า ถูก อ่า ความดันไม่ใช่ปัจจัย ของการสลายตัวไอโอดีน หนึ่งสามหนึ่ง อ่า ใช่นะครับ ความดันไม่ได้เกี่ยวกับการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีนะ อ่า หากมีไอโอดีน ห้า กรัม อ่า ครึ่งชีวิตจะเป็น แปดจุดหนึ่ง วัน ก็ใช่เหมือนเดิมนะครับ มีกี่กรัมก็ครึ่งชีวิตเหมือนเดิมแหละ มันธาตุเดิมนะครับ อ่ อุณหภูมิไม่ใช่ปัจจัยการสลายตัวของไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งอ่าใช่นะครับ จะต้องใช้เวลา สิบหกจุดสอง วันไอโอดีนจึงสลายตัวหมดพอดี ไม่ใช่นะนะครับอ่าคือเวลาผ่านมาเนี่ยเนี่ยจากเนี่ย แปดจุดหนึ่ง บวก แปดจุดหนึ่ง เป็น สิบหกจุดสอง วันเนาะไอโอดีนยังเหลืออยู่ ศูนย์จุดสองห้า กรัม ไม่ได้หมดไปนะครับ ยังเหลืออยู่นะครับ ดังนั้นข้อที่ผิดก็คือข้อที่ ห้า นั่นเองนะสำหรับตัวเลือกนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปกันนะครับอ่าข้อที่ สามสิบเอ็ด นะครับบอกว่าข้อใดคือส่วนประกอบของชั้นธรณีภาคนะครับอ่าแร่ไวเบเนียมไม่ใช่นะครับ หินแกรนิตอ่าโอเค อันนี้เป็นส่วนประกอบของธรณีภาคนะครับ ที่อยู่ลึกลงไปนะครับ ที่เราเรียกว่าธรณีภาคนะครับ จะประกอบด้วยหินแกรนิตเป็นส่วนใหญ่นะครับอ่าเดี๋ยวไปดูข้อถัดไปกันนะครับอ่าข้อ สามสิบสอง นะครับ ข้อนี้บอกว่าข้อใดคือโครงสร้างของของโลกนะครับ ในส่วนของธรณีภาคได้ถูกต้องอ่าเปลือกโลกทั้งหมดไม่ใช่นะครับ เปลือกโลกก็คือเปลือกโลกนะ เปลือกโลกกับเนื้อโลกไม่ใช่นะครับ เปลือกโลกกับชั้นบนของเนื้อโลกอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่นะครับ คือแผ่นธรธรณีภาคนะครับอ่าก็คือข้อที่สามนะครับ คือมันจะเป็นชั้นที่รวมตัวกันระหว่างเปลือกโลกกับชั้นของเนื้อโลกที่อยู่ขอบขอบด้านบนน่ะนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูข้อถัดไปกัน